ว้าว ว้าวว้าวว้าว ทุกคนครับ ตรงนี้มีลานกางเต็นท์ด้วยอยู่ตรงนู้น ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ นี่นะครับ วันนี้น้ำไหลเท่านี้เอง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถูไถ ไบเกอร์นะครับก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นคลิปของเว็บนะฮะก็กระแสตอบรับดีมาก <laughs> แต่วันนี้ครับเราก็จะกลับมาใช้ Forza เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเวฟนานๆทีจะเอาออกแล้วกัน <laughs> วันนี้ครับเราไปไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ อยู่ที่สระบุรีเท่านั้นเอง ห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะวันนี้เราจะไปน้ำตกนะครับ น้ำตกสามหลั่นน้ำตกตอนนี้น้ำน่าจะเยอะนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่ไกลจากกรุงเทพมาก ดูจากในรูปนะครับ สวยเหมือนกันนะ มันมีแบบเป็นแผงๆเลยอะเดี๋ยวต้องไปดูนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน เล่นน้ำได้ไหม แต่ว่าวันนี้เราคงไม่เล่นนะฮะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างหนาว วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อาทิตย์นี้ไปไหนไกลไม่ได้เพราะว่าเรามีธุระนะฮะ ก็อาศัยเที่ยวใกล้ๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวถ้าว่างจริงๆ เดี๋ยวจะไปไกลๆเลยนะฮะ <laughs> ส่วนทางใต้นะครับ รออีกหน่อยนะครับ รอให้ฝนทิ้งช่วงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปแน่นอนนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมครับ เอ่อ อยู่ดีๆฝนก็ลงเฉยเลย แต่ดีไม่ลงแรงนะฮะ อากาศเย็นเลยอะพอฝนตกอะนี่เราก็จอดแวะปั๊มแป๊บนึงนะฮะทำธุระ คือฝนปล่อยๆนะครับ พื้นเปียกๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ลื่นมาก เดี๋ยววันนี้เราจะไปแบบประหยัดเลยนะฮะ ปั๊มนี้นะครับ เราจอดบ่อยมากเลย อยู่ตรง เอ่อ เขาเรียกว่าลำลูกการังสิตนะครับ อยู่ระหว่างทางนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อละคือช่วงนี้แถวลำลูกกาธัญญาอะไรแถวเนี้ยโคตรเขียวเลยครับ เขาปลูกข้าวกำลังแบบกำลังได้ที่เลยเนี่ย ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วครับ แดดก็ยังไม่ออกนะ นี่เราเจออะไรอ่ะเขาเรียกว่าร้านอะไรอ้วนหมูพวงปะหมูทอดหมูย่างหอมมากเดี๋ยวจอดซื้อแป๊บนึงเอาไปกินที่น้ำตก เอ๊ะจอดตรงนี้แล้วกัน โอ้ยหอมอ่ะ ปูเสือนั่งกินตรงนี้ได้เลยเนี่ย <laughs> ไปดูกันไปดู นี่หมูพวงฮะ น่าอร่อยว่ะต้องไปนั่งกินตรงน้ำตกกันนี่มีตูดไก่แล้วก็ข้าวเหนียวนะฮะ อยู่ตรงปั๊มปตทปตทอะไรก็ไม่รู้อ่ะติดปตทเลยนี่เนี่ยปั๊มปตทข้างในเนี่ย ไม่รู้ว่าอร่อยป่ะต้องลองชิมนะฮะไปเดี๋ยวเราไปต่อ นี่แหละครับข้อดีของการ ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะฮะเราเห็นอะไรจอดซื้อได้เลย อีกอย่างเมื่อกี้ลองชิมดูอันนึงแล้วโหอร่อยมากครับน่าจะฟินใช้ได้เลยเดี๋ยวลองไปกินที่น้ำตกนะฮะ อยากให้มีส้มตำด้วยโอ้ครบเครื่องเลยฮะตอนนี้ <laughs> ถือว่ามากินข้าวเช้านอกสถานที่นะครับวันนี้แดดยังไม่ออกเลยนะฮะ คือข้างหน้าเราก็เป็นทางด่วนนะครับที่ตัดจากสระบุรีไปโคราชนะครับก็ตรงนี้เสร็จแล้วมั้ง แต่ว่าเขายังไม่เปิดให้รถวิ่ง หรือเปิดแล้ววะอันนี้ไม่รู้นะ ก็มาทางนี้ครับน้ำตก เหมือนเป็นเส้นตัดใหม่เลย ตรงภูเขานี่หมอกหนานะครับไม่แน่ใจว่าหมอกหรือฝนนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นฝนนะครับนู่นน่ะขวามือเราน่ะ คือพอเราเลี้ยวโค้งมาทางนี้นะครับก็เลี้ยวขวาไฟแดงแรกนะครับ นั่นไงวัดพุทธชัยข้างบน เนี่ย อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น น่าจะเป็นหมอกมากกว่านะตอนแรกตกใจเนื้อเป็นฝน มาถ่ายรูปถ่ายรูปกัน หนึ่งสอง นี่ มีรถออกมาจากซอยอีก เราก็น่าจะถึงแล้วนะ ข้างบนเป็นหมอกแล้วน่ะ โห ตรงนี้ถ่ายรูปสวยมากครับ ทาง ทางเข้าไปนะ โอเคเลยแหละ อากาศร่มรื่นเย็นสบาย โอ้ ดูดิ สวยมาก ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับเนี่ย ใกล้มาก รู้สึกแถวนี้จะมีที่กางเต็นท์ด้วยเปล่าไม่แน่ใจนะ ข้อห้าม ข้อห้าม ดูสิ ห้ามให้อาหารสัตว์ อ๋อ ไม่มีน้ำใช่ไหมโอ้ย มดกัดอีกแล้ว นี่ครับ น้ำน้อยเหรอครับที่นี่
ยังไม่มีเลยครับผม
ฝนไม่ตกเหรอครับตรงนี้ อ๋อ ข้างนอกนี่ตกหนัก ตรงนี้ไม่ตกเลย
ตกตกน้อยครับผม
อืม ข้างในมีของขายไหมครับ
มีครับต้องสายหน่อยครับ
อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ ก็คนละยี่สิบบาท ลดยี่สิบบาท เป็นหกสิบบาท เขาบอกตอนนี้ยังไม่มีน้ำนะ เดี๋ยวไปดูกัน ถึงแล้ว อันนี้คือถึงแล้วใช่ไหม ว้าว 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 ทุกคนครับ ตรงนี้มีลานกางเต็นท์ด้วยอยู่ตรงนู้น ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ โอ้โคตรชิลเลยแถวเนี้ย ใกล้กรุงเทพด้วย แล้วก็ประเด็นคือเงียบ เงียบสงบมาก ดูดิ มีไม่กี่เต็นท์เอง เฮ้ย โอเคอยู่นะ มีห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดด้วย ห้องน้ำสะอาด อันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านพัก แต่ว่าต้องคงต้องจองไว้อะไรอย่างเงี้ยมั้ง มั้งนะ คือเหมือนน้ำจะเยอะนะ แต่ไม่เยอะนะ <laughs> อืม ตอนแรกคิดว่าฝนตกนะเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ตกเลย อ่ะ ลงก่อน โอเค จอดรถเรียบร้อยปะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ขออภัยค่ะ ช่วงฤดูกาลนี้ปริมาณน้ำน้อยน้ำตกไม่ไหล แต่ว่าเดินชมธรรมชาติได้ค่ะ ประเด็นคือเข้าไปทางไหนอะ เดี๋ยวเข้าไปไกลปะ มีห้องน้ำให้อาบด้วย ไม่เป็นไรครับ เรามาเซอร์เวย์ให้ก่อนนะครับ <laughs> อันนี้ทางเข้าไปนะครับ
ไปเรียนมัน
ไม่รู้ว่าเข้าไปไกลหรือเปล่า
นี่ก็มาถึงแล้ว แต่ว่าน้ำไม่มี มีแหละแต่น้อย ถึงขั้นแบบว่าน้อยมาก ไม่ได้ยินเสียงน้ำตกเลย นี่ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะ นี่แหละสภาพ คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าที่เนี่ยฝนมันไม่ตกน้ำเลยน้อย นี่ ก็จะไหลลงไปทีละนิดทีละนิด เสียดายมาก นี่ถ้าน้ำเยอะคงจะแบบว่าสวยอะ
แต่จริงๆน้ำก็ใสนะครับที่นี่ ข้างบนขึ้นไปได้อีกนะ แต่ว่าไม่เอา <laughs> ที่เราไม่ขึ้นเพราะว่าข้างบนมันไม่มีคน ไม่มีคนขึ้นมาเลยแหละ <laughs> จริงๆบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก ซึ่งเราก็เพิ่งรู้จักไม่นานนี้เองนะครับ ก็เลยอยากลองมาดูว่าเป็นยังไง แต่ว่าน้ำไม่มี สวยดีครับ จริงๆถ้าน้ำมันเยอะมันจะสวยมาก เหมือนในรูปนี้เลย ไหนดูนะ ดูในรูปเนี่ย ต้องขอบคุณ Google นะครับ ที่ให้รูปเรามา มันก็จะมีปลาตัวเล็กๆน้อยๆนะ เห็นไหม ถ้ารวมๆก็ถือว่าบรรยากาศดี ถ้าน้ำเยอะน่าจะฟินอยู่นี้นะฮะ นี่นะครับ วันนี้น้ำไหลเท่านี้เองเดี๋ยวเราก็ต้องเดินกลับแล้วนะครับ มานั่งพักได้สักแป๊บ สักแป๊บนึงแหละ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่รถแล้วนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากครับ คือเราจะมาเซอร์เวย์เฉยๆนะครับ ก็ได้มีที่กางเต็นท์เพิ่มมาที่หนึ่งใกล้กรุงเทพมากเลยครับ แล้วก็มีน้ำตกที่ไม่มีน้ำนะครับ <laughs> อยู่ที่นี่ด้วย ก็โดยรวมถือว่า อ่า บรรยากาศดีครับ แต่ว่าต้องสอบถามเจ้าหน้าที่มาก่อนนะ ถ้าจะเอาแบบสวยๆ น้ำเยอะๆอะไรเงี้ย ใช้ได้อยู่ครับ ขอบคุณนะครับ